สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางร้านมารีวิวนะคะ ตัวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ ของยี่ห้อ Masaki นะคะ รุ่น MK-850 นะคะกำลังนะคะอยู่ 850 วัตต์ส่งสูงถึง 55 เมตรนะคะ รับประกันตัวเครื่อง 6 เดือนนะคะ ใบพัดตัวนี้นะคะ เป็นทองเหลืองแท้นะคะ มาพร้อมฝาครอบเลยนะคะ ตัวทางน้ำเข้าของตัวรุ่นนี้นะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ นี่จะมีช่องทางน้ำเข้ามีสปริงเช็ควาลวนะคะ ป้องกันน้ำไหลย้อนกลับเลยนะคะ เนี่ยดูใกล้ๆโอเค ตัวนี้นะคะปั๊มน้ำอัตโนมัติอย่างที่แจ้งก็คือเราเสียบปลั๊กเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คือเราเปิดปิดตามก๊อกน้ำได้เลย เปิดก๊อกน้ำเครื่องทำงานนะคะ เปิดปิดเครื่องก็จะหยุดทำงานนะคะ โดยเราไม่ต้องดึงปลั๊กออกใดๆนะคะ ตามนี้เลยมาดูสเปคนะคะ นี่สเปคตัวนี้นะคะจะอยู่สูงสูง 55 เมตร ปริมาณน้ำ 85 ลิตรต่อนาทีนะคะ ท่อนะคะสองฝั่งคือ 1 นิ้วนะคะ ดูดลึกถึง 9 เมตรเลยนะคะ เราจะไปดูดจากบ่อก็ได้นะคะ แต่ห้ามเกิน 9 เมตรนะ ความเร็วรอบ 2,800 รอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น IP44 ด้วยนะคะ IP44 คือระบบกันความชื้นในตัวมอเตอร์นะคะ ยืดอายุการใช้งานนะ แถมตัว body นะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูข้างๆนะคะ จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะคะ จะมีครีบระบายความร้อนนะคะ แล้วก็มีใบพัดด้านหลังนะคะนี่ครีบระบายความร้อนเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อ save ตัวการทำงานของมอเตอร์นะ โอเคเนี่ยเราจะปิดฝาครอบ นี่นะคะ มีฝาครอบให้ด้วย แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะคะ มีน็อตมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็กันชื้นกันแมลงกันฝนได้หมดเลยนะคะ เพื่อระยุเขาเรียกว่าอะไร save การทำงานของตัวมอเตอร์นะ แล้วก็ทำให้แบบว่าตัว body แบบไม่เก่าง่ายด้วยเนาะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวฟุตวาให้ มีข้อต่อให้ มีนี่นะคะ O-ring อะไรพวกนี้ให้นะคะ แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะคะ ฟุตวาล์วตัวนี้นะคะ เวลาเราจะไปต่อลงในบ่อหรือทำสวนนะคะ เราก็ติดตั้งตัวนี้เพื่อไม่ให้น้ำนะคะ มันย้อนกลับขึ้นมาเนาะ แล้วเวลาก่อนใช้งานนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้นะคะ เรากรอกน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ให้น้ำมันเต็มมันจะได้เข้ามาโฟตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดการทำงานให้ดูนะคะ นี่นะคะ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติ นะคะเปิดไปเลย นะเปิดฝักบัวอะไรอย่างนี้ได้หมด แล้วเราปิด นะคะแรงมากๆเลยนะคะ นะเครื่องหยุดอัตโนมัติเลยนะคะอีกรอบนึงเดี๋ยวเราฟังเสียงกันใกล้ๆอีกรอบนึง ปิดเห็นไหมเครื่องก็หยุดอัตโนมัติเลยนะคะ เปิดปิดการทำงานของก๊อกน้ำนะ จะไปดูดบ่อจากในบ่อดูดน้ำจากในบ่อหรือจะไปทำสวนก็ได้หมดนะคะทำการเกษตรได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อยังไงนะคะ ก็แจ้งแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ